และแล้วสคูบัสอัจฉริยะก็ประกอบเสร็จสมบูรณ์
ผมชื่อกัปตันปูปู การปกป้องเด็กๆเป็นหน้าที่หนึ่งเดียวของผม แค่กดที่เครื่องหมายปูปู ผมก็จะมาช่วยแก้ไขปัญหา ตั้งแต่นี้ไปผมจะคอยอยู่เคียงข้างเด็กๆโรงเรียนอนุบาลซันชายฟอเรสต์ปูนปูน
ปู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  ปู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 
สคูบัสร้อยร่าง
ไปโรงเรียนกัน ทุกสิ่งล้วนวิเศษ ในโลกใบนี้ฉันพร้อมปกป้องเธอรถโรงเรียนจะช่วยเหลืออย่างกล้าหาญหัวหน้าสถานีดับเพลิง เจอคนไม่ดีก็ไม่เป็นไร นายอำเภอไฟนายเป็นกัปตันผู้กล้าหาญเป็นกัปตันเรือเป็นกัปตันสุดเท่เป็นกัปตันเครื่องบินเป็นคุณหมอที่แสนใจดี ปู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 รีบมาเร็วไว ได้โปรดมาหาฉันในทันทีความคุ้มครองของเธอตลอดทางเราจะเดินอย่างกล้าหาญเติบโตอย่างมีความสุข ปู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  ปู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 
ตอนที่สิบหกผมจะเป็นกัปตันเรือ
วันนี้เรามาดูกันว่าพวกปูปูจะเจอกับเรื่องอะไรบ้าง
อรุณสวัสดิ์นะเด็กๆ ทุกคนขึ้นรถเถอะปูนปูน
ขึ้นรถขึ้นรถ
ทุกคนพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
สกูบัสปูปูเดินทางอย่างปลอดภัย
ออกเดินทางไปเกาะซินไห่แล้ว
ว้าวดีใจจังเลย
คุณครูแซนดี้บอกว่าจะพาทุกคนนั่งเรือของคุณปู่ไปเกาะ
ใช่แล้ว
เรือคุณปู่ของคุณครูเหรอ
เป็นเรือพายเล็กเก่าหลายสิบปีเลยจ้ะแต่ยังคงแข็งแรงมากตอนครูเป็นเด็กก็นั่งเรือนี้ไปเกาะซินไห่นะจ้า ที่เกาะนั่นมีป่าชายเลนผืนใหญ่มีหาดทรายขาวและเปลือกหอยแสนสวยด้วยจ้ะ
ว้าวหนูอยากไปเก็บเปลือกหอยจัง
คุณครูแซนดี้ผมจะเป็นกัปตันเรือคอยพายเรือเอง
คุณครูแซนดี้ผมก็อยากพายเรือฮะ
ฮะ
ได้สิจ๊ะ
ได้เลย
แต่ที่สำคัญคือต้องปลอดภัยไว้ก่อนจับราวให้แน่นไม่วิ่งหยอกล้อกันนะจ๊ะ
เรา
สกูบัสปูปูมาถึงอย่างปลอดภัยปูนปูน
ว้าวว้าว
วันนี้ขอให้ทุกคนสนุกสนานฉันคิดถึงฟองสบู่ของฉันแล้วสิงั้นฉันกลับก่อนนะปูนปูน
ปูปูขอบคุณนายมากนะ
ไว้เจอกันจ้าเด็กๆ
แล้วเจอกันนะปูปู
เด็กๆทุกคนจ้าวันนี้เราจะนั่งเรือจากท่าเรือนี้กันจ้า
โอ้
เฮ้ย ดูโน่นสิ
อ๋อ ลูกปลาเพียบเลย
โอ้ปลาใหญ่ก็มีนะ
ว้าว
ฮะ
ฉันเอาอาหารปลามาด้วยแหละ
ฮะ
บัลลี่
มาเร็วมาเร็วรีบมากินเร็ว
ปลาเยอะแยะเลย
ว้าว
ลูกปลาฉนากซนจัง
โดบี้จ๊ะลูกปลากำลังเตือนนายอยู่ว่าการเล่นน้ำไม่ปลอดภัยนะ
แต่คุณครูฮะเมื่อไหร่เราจะได้พายเรือล่ะฮะ
นั่นสินั่นสิกัปตันบ๊อบบี้รอไม่ไหวแล้ว
เออก็ได้แล้วใครก่อนดีเอ่ย
ผมผมผม
โดบี้บ๊อบบี้ใครจะพายก่อนจ๊ะ
ผมพายก่อนบ๊อบบี้นี่ไม้ของฉันนะฉันเป็นกัปตัน
ไม่ใช่
ฉันก่อน
ฉันเองก็กัปตันนะมีหน้าที่พาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันก่อนฉันเฮ้ยฉัน
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
โดบี้บ๊อบบี้อย่าแย่งกันสิมันอันตรายนะ
คนพายอะ
ไม่ได้ปล่อยก่อนสิ
บัลลี่บัลลี่
มีแก่งหินกับสายน้ำวน
ทำยังไงดีทำยังไงดี
ไม่มีไม้พายเราก็พายหนีไม่ได้แล้ว
ไม่ต้องกังวลจ้ะคนที่ทั้งน่ารักและฉลาดอย่างคุณครูแซนดี้ต้องมีทางออกแน่ ครูหมดแรงแล้ว
คุณครูเรือเข้าไปหาน้ำวนแล้ว
เออคุณครูฮะบัลลี่กำลังจะโดนน้ำวนเขมือบแล้ว ยังไง
มีเหตุฉุกเฉินครูต้องเรียกปูปูแล้ว กดเรียกปูปู
ลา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  มีเหตุร้ายเกิดขึ้นปุนปุน เออ อาฮ่า เฮ้ยฉันมาแล้ว
ปูปูไม้พายของเราตกลงไปในน้ำแถมบัลลี่จะถูกน้ำวนเขมือบแล้ว
ฮะเข้าใจแล้วครูบัสปูปูเริ่มภารกิจปูนปูน
สีตัวถังพร้อมใช้เครื่องบินดำน้ำ GOGOBUS ปูปูบินตามได้
ไม้พายคุณครูแซนดี้ตกลงไปในน้ำและบัลลี่กำลังมีอันตรายกู้ภัยบนน้ำเราควรเลือกใช้โหมดเรือกู้ภัย ปูปูแปลงร่าง กัปตันเรือปูปูปฏิบัติการปูนปูน ว้าว
คุณครูแซนดี้
อ๋อ
พวกเราจะถูกน้ำมนต์เขมือบใช่ไหมคะ
ดิซี่ไม่หรอกจ้าปูปูกำลังมาช่วยพวกเราแล้ว ฮะ
ปูมาแล้ว
กัปตันเรือปูปูถึงจุดหมายแล้วปูนปูน
ปูปูพวกเราเข้าแก่งหินแล้วและนั่นบัลลี่จ้ะก็ใกล้จะโดนเขมือบแล้ว
ไม่ต้องห่วงครับกัปตันเรือปูปูจะกู้ภัยเดี๋ยวนี้ล่ะ ก่อนอื่นผมจะต้องล็อกตำแหน่งเรือไม่ให้เคลื่อนที่แล้วใช้ห่วงยางอัจฉริยะลากตัวบัลลี่กลับมา อ้อหาเจอแล้วหินโสโครกยักษ์ห่วงยางอัจฉริยะยิงได้ ว้าว ขั้นต่อไปก็ช่วยบัลลี่ เฮ้ย
ตอนนี้ห่วงยางดึงกลับไม่ได้ดึงกลับไม่ได้ตอนนี้ห่วงยางดึงกลับไม่ได้ดึงกลับไม่ได้
บัลลี่ แย่แล้วกัปตันเรือปูปูทำการสลับโหมด เรือดำน้ำปูปูปูนปูน บัลลี่ฉันกำลังมาช่วยแล้ว เก่งที่สุดเรารีบขึ้นผิวน้ำกันเถอะ เอ๊ะ ใบพัดฉันติดสาหร่าย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยฮะบัลลี่ใกล้จะทนไม่ไหวแล้ว ฉันต้องรีบสลัดมันทิ้ง เรือ เออ ฮะ ลูกปลาฉนาก พวกนายจะทำอะไร ฮะ เอ้ย ฮะ ที่แท้พวกนายก็ช่วยพวกเราขอบใจมากนะพวกเรารีบขึ้นไปกันเถอะ
กลับมาแล้ว
ว้า
เย้
ยอดเยี่ยมมากบัลลี่ปลอดภัย
ปูปูนายเท่สุดๆเลย
ความปลอดภัยของเด็กๆมีผมเป็นผู้ปกป้องปุนปุนต้องขอบคุณลูกปลาฉนากที่ช่วยตัดสาหร่ายที่ติดใบพัดพวกเราถึงรอดกลับมาได้น่ะปุนปุน
ว้าวลูกปลาฉนากเจ๋งเวอร์
ว้าว ว้าว
โดบี้ บ๊อบบี้ พวกเธอทะเลาะกันเองบนเรือช่างไม่รู้ความซะเลย
เออ ทุกคน เพราะพวกเราแท้ๆที่ทำให้บัลลี่ต้องจมน้ำ
พวกเราสองคนไม่ควรทะเลาะกันบนเรือเลยอะ
เออเออ
รู้ผิดก็ดีแล้วจ้ะ ต่อไปนี้ไม่ว่าจะขึ้นรถหรือลงเรือต้องทำตามกฎแล้วก็จำให้แม่น ทำตามอย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะจ๊ะ
ถูกต้องจดจำและปฏิบัติตามกฎเกณฑ์เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองน่ะปุนปุน
พวกเราทราบแล้ว
ต่อไปไม่ว่าเด็กๆจะไปไหนกัปตันเรือปูปูก็พร้อมช่วยเหลือปุนปุน
ไปเกาะไหซิ
ปูปูพวกเราอยากไปเกาะไฮซิน
เรือปูปู
ไปเลย สถานีเกล็ดความรู้เฮ้
เด็กๆทุกคนจ๊ะรู้จักกฎในการโดยสารเรือบ้างไหมจ๊ะ หนึ่งใส่เสื้อชูชีพสองจับราวบนเรือให้ดีสามไม่วิ่งเล่นกันบนเรือจ้ะ
จำกฎโดยสารเรือไว้รับรองปลอดภัยแน่ปุนปุน
วันนี้หมดเวลาอีกแล้วละจ้ะบ๊ายบายนะทุกคน
บ๊ายบายเด็กๆ
บ๊ายบายนะทุกคน
ไปโรงเรียนด้วยกันโลกข้างหน้าใบใหญ่กำลังคอยเธออยู่ วิ่งโลดเต้นยังมีความสุขทุกวันทุกปัญหาที่เจอทั้งหมดหายไป อยู่ที่นี่ ฉันอยู่นี่ทุกคนอย่าตกใจ รีบไปทันใด รีบมาในทันทีพวกเราปลอดภัยเพราะมีเธอคอยคุ้มครองหนทางข้างหน้าไม่เคยหวั่น